กสิกร สิริวัฒน์ นี่บอกเลย
<laughs> โคตรเอา
กู กูไม่กระซิบด้วย กูบอกตรงๆเลยเลขที่บัญชีกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เย็ดเค
ไม่ซิบหรอกไอ้สัตว์
ของจริง
เขาจะได้รู้ว่ากูอะขายจริงไอ้เหี้ยของจริงกูอะ
เออของจริงลิงกุ้มแตกเลยสัส
ไม่ใช่มาปั่นราคาตลาดเล่นไอ้สัตว์ขายจริง
เออ พร้อมโอนพร้อมเดลไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เหี้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว ช้า เนี่ยยืนใกล้ๆมึงไม่มาเดวไอ้เหี้ย
เบบี้พิกาโต้สามสิบวัน น่าสนใจ
ออฟหก บาทเอาไหม ออฟหกบาทเอาไหมมีหก เอ็ด เอ็ด สี่บาท มีสิบเอ็ด
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอ็ดสี่บาทมีสิบเอ็ด
ตึ๊ดตึ๊ด
เอาไหมสาม
ตึ๊ดตึ๊ด ติดซีติดซี
<laughs>
ตื้อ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 
เอามา เอาเปล่า
ขายใครวะ
เอาเด็ดเอาเปล่า <laughs>
ขายใครวะเอาไปเอาไปหลอกขายใครวะ
ไม่รู้แหละไอ้เหี้ย อะไรหรือ
เฮ้ย
ออฟหกบาทเอาไว้
เฮย ว้า
ออฟหก